ช็อกบอลโลกป่าเถื่อน อินโดนีเซียดับฝันทั้งชาติไล่โค้ชออกตอกรอบทันทีแตงโมลงปิยพงษ์ยิง เสียงนกหวีดสุดท้ายของกรรมการดังขึ้นพร้อมกับน้ำตาของแฟนบอลอินโดนีเซียนับล้านทั่วประเทศ เสียงสะอื้นดังสนั่นสนามแห่งเกียรติภูมิ กลายเป็นค่ำคืนที่ไม่มีใครลืมอินโดนีเซียที่เคยสร้างความหวังไว้อย่างยิ่งใหญ่ กลับต้องพ่ายแพ้อย่างหมดรูปต่อกรอบฟุตบอลโลกอย่างสุดช็อกความฝันที่รอคอยมากว่า แปดสิบ ปีต้องพังทลายลงภายใน เก้าสิบ นาทีแห่งความป่าเถื่อนและความผิดพลาดซ้ำซาก มันไม่ใช่แค่ความพ่ายแพ้แต่มันคือบาดแผลในใจของทั้งชาติที่ยากจะลืม ก่อนเกมเริ่มอินโดนีเซียถูกยกให้เป็นม้ามืดแห่งเอเชีย หลังโชว์ฟอร์มสุดยอดในรอบคัดเลือก ชนะทีมใหญ่อย่างญี่ปุ่นและออสเตรเลียแบบเหนือความคาดหมาย ทั้งสื่อเอเชียและยุโรปต่างจับตามอง พวกเขากลายเป็นทีมที่สื่อพูดถึงมากที่สุดในเวลานั้น บรรยากาศในกรุงจาการ์ตาราวกับอยู่ในเทศกาลชาติ ถนนทุกสายมีแต่ธงแดงขาวโบกสะบัด เด็กเล็กผู้ใหญ่คนแก่ต่างใส่เสื้อทีมชาติเดินเต็มเมือง แฟนบอลต่างฝันถึงวันที่ประเทศตนจะได้ไปไกลในเวทีโลก แต่วินาทีเดียวหลังจากเสียงนกหวีดจบ ทุกอย่างพังทลายเหมือนปราสาททรายที่โดนคลื่นซัด เกมนัดชี้ชะตากับทีมจากแอฟริกาเหนือถูกคาดหมายว่าจะสูสี แต่สิ่งที่เกิดขึ้นกลับตรงกันข้าม อินโดนีเซียเล่นเหมือนไม่ใช่ทีมเดิมที่แฟนบอลเคยรู้จัก ตั้งแต่นาทีแรกพวกเขาดูสับสนการจ่ายบอลพลาดง่ายการยืนตำแหน่งไม่เข้าที่และที่แย่ที่สุดคือความไม่มีวินัยในเกมรับ นักเตะบางคนเริ่มหัวเสียตั้งแต่ครึ่งชั่วโมงแรกจนมีการปะทะรุนแรงในสนามถึงขั้นต้องมีการแจกใบแดงให้ผู้เล่นอินโดนีเซียหนึ่งคน เหตุการณ์นี้กลายเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญที่ทำให้ทั้งเกมพังพินาศ แฟนบอลที่ชมอยู่ทั่วประเทศต่างช็อกกับสิ่งที่เห็น ภาพกล้องจับไปที่ใบหน้าของโค้ชซึ่งดูเคร่งเครียดและไร้แววตาแห่งความมั่นใจ หลังจบเกมไม่นานข่าวร้ายยิ่งซ้ำเติมเมื่อสมาคมฟุตบอลอินโดนีเซียประกาศปลดโค้ชทันทีกลางดึก ท่ามกลางแรงกดดันมหาศาลจากแฟนบอลและสื่อท้องถิ่นที่โกรธแค้นถึงขั้นบุกสนามซ้อมเพื่อขับไล่เขาออกจากประเทศ เหตุการณ์ดังกล่าวถูกสื่อทั่วโลกนำเสนอในเช้าวันรุ่งขึ้นพร้อมพาดหัวว่า ฝันของอินโดนีเซียกลายเป็นฝันร้ายแห่งเอเชีย ในขณะเดียวกันโลกโซเชียลลุกเป็นไฟมีคลิปจากแฟนบอลจำนวนมากแชร์กันต่อเนื่อง ทั้งคลิปตะโกนด่าทีมทั้งคลิปทำลายเสื้อทีมชาติ และข้อความตำหนิโค้ชที่ถูกแชร์เป็นล้านครั้งในเวลาไม่ถึง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงกลายเป็นดราม่าระดับประเทศจนรัฐบาลต้องออกมาเรียกร้องให้ประชาชนใจเย็น และให้เกียรตินักเตะที่ทุ่มเทแต่ดูเหมือนคำพูดเหล่านั้นไม่มีใครฟัง ความโกรธความผิดหวังและความอับอายปะทุขึ้นพร้อมกัน ขณะเดียวกันสื่อไทยก็จับตาเหตุการณ์นี้อย่างใกล้ชิด โดยเฉพาะนักวิเคราะห์ชื่อดังอย่าง แตงโม และปิยพงษ์ซึ่งได้ออกมาพูดผ่านรายการสดทันทีหลังเกม แตงโมกล่าวด้วยน้ำเสียงเคร่งขรึมว่า อินโดนีเซียพังเพราะความใจร้อนและความไม่พร้อมทางจิตใจ ทีมนี้มีพรสวรรค์แต่ขาดระบบขาดผู้นำที่แท้จริงในสนาม ส่วนปิยพงษ์เสริมว่า ฟุตบอลไม่ใช่แค่เรื่องเทคนิคแต่คือเรื่องของจิตวิทยาถ้าโค้ชไม่สามารถควบคุมอารมณ์ลูกทีมได้ ต่อให้เก่งแค่ไหนก็ไปไม่ถึงฝั่งฝัน คำพูดนี้กลายเป็นไวรัลในโซเชียลของไทยทันที การลดกรอบครั้งนี้ไม่เพียงแค่ทำลายชื่อเสียงในสนาม แต่มันยังส่งผลต่อเศรษฐกิจและสังคมของประเทศด้วย ร้านค้าหลายแห่งที่ลงทุนกับสินค้าทีมชาติขายไม่ออก โรงแรมที่จองไว้เพื่อรองรับนักท่องเที่ยวในช่วงต่อรอบต้องยกเลิกหมด เมืองที่เคยคึกคักเงียบเหงาในชั่วข้ามคืน เหมือนถูกดูดพลังแห่งความหวังไปจนหมดสิ้น หลายคนย้อนมองกลับไปถึงจุดเริ่มต้นขององค์การสร้างทีมในยุคใหม่ที่อินโดนีเซียตั้งความหวังไว้สูง พวกเขาทุ่มเงินมหาศาลในการพัฒนาเยาวชน ดึงผู้เล่นลูกครึ่งยุโรปเข้ามา และสร้างสนามฝึกซ้อมระดับโลกแต่สุดท้ายกลับพ่ายแพ้ต่อสิ่งที่เรียกว่า ความกดดัน เพราะเมื่อทุกคนคาดหวังสูงเกินไป ความผิดพลาดเพียงเล็กน้อยก็กลายเป็นเรื่องใหญ่ และนั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้นในค่ำคืนนั้น แฟนบอลบางส่วนถึงขั้นร้องไห้หน้าจอทีวี หลายคนเขียนข้อความลงบนสื่อสังคมออนไลน์ว่า เราไม่โกรธที่แพ้แต่เรารับไม่ได้ที่ทีมไม่มีหัวใจ คำพูดนี้สะท้อนถึงความรู้สึกของคนทั้งชาติได้อย่างเจ็บปวด ขณะเดียวกันก็มีแฟนบอลกลุ่มหนึ่งพยายามปกป้องนักเตะ โดยบอกว่าพวกเขาทำดีที่สุดแล้ว แต่ส่วนใหญ่กลับมองว่าทีมนี้พังเพราะระบบบริหารจัดการมากกว่าตัวนักเตะเอง สื่อยุโรปหลายสำนักถึงกับตีข่าวว่า อินโดนีเซียอาจกลายเป็นประเทศที่มีการปลดโค้ชเร็วที่สุดในประวัติศาสตร์ฟุตบอลโลก และยังรายงานต่อว่าสมาคมฟุตบอลของพวกเขาอาจถูกสอบสวนเรื่องการบริหารงานที่ขาดความโปร่งใส เพราะมีข่าวลือเรื่องการแทรกแซงจากผู้มีอำนาจบางกลุ่มภายในรัฐบาลที่ต้องการควบคุมการตัดสินใจทางเทคนิคของทีม โค้ชที่ถูกปลดภายหลังออกมาให้สัมภาษณ์สั้นๆว่าผมพยายามเต็มที่แล้วแต่ในทีมนี้มีบางอย่างที่ผมควบคุมไม่ได้ คำพูดนี้ยิ่งจุดประกายให้เกิดกระแสถกเถียงหนักกว่าเดิม ความพ่ายแพ้ของอินโดนีเซียยังส่งผลต่อฟุตบอลอาเซียนโดยรวม เพราะหลายชาติในภูมิภาคนี้มองว่าพวกเขาเป็นความหวังของอาเซียนที่จะก้าวไปยืนบนเวทีโลก แต่เมื่อความฝันนั้นพังทลายความมั่นใจของทั้งภูมิภาคก็สั่นคลอนตามไปด้วย ไทยมาเลเซียเวียดนามต่างออกมาวิเคราะห์สาเหตุของความล้มเหลวครั้งนี้ในมุมของตัวเอง แตงโมกล่าวในรายการหนึ่งว่า นี่คือบทเรียนราคาแพงของอาเซียน ฟุตบอลไม่ใช่เรื่องของโชคแต่คือระบบที่ยั่งยืนถ้าไม่มีการบริหารจัดการที่ดีต่อให้มีนักเตะเก่งแค่ไหนก็ไม่มีวันสำเร็จ หลังจากเหตุการณ์นั้นนักเตะอินโดนีเซียหลายคนถึงกับปิดบัญชีโซเชียลมีเดียชั่วคราวเพราะไม่สามารถรับแรงกดดันจากแฟนบอลได้ มีรายงานว่าบางคนถูกข่มขู่ถึงชีวิต ขณะที่บางคนออกมาขอโทษผ่านน้ำตาในงานแถลงข่าว เราทำดีที่สุดแล้วเราเสียใจที่ทำให้ประเทศผิดหวัง คำพูดเรียบง่ายแต่เต็มไปด้วยความเจ็บปวดที่สะเทือนใจแฟนบอลทั่วภูมิภาค สิ่งที่น่าสนใจคือหลังเหตุการณ์นี้ไทยกลับถูกยกให้เป็นตัวอย่างขององค์การพัฒนาแบบมีระบบ โดยมีผู้เชี่ยวชาญต่างชาติกล่าวว่า ไทยมีโครงสร้างเยาวชนและการจัดการทีมที่มั่นคงกว่า แม้จะยังไม่ถึงฟุตบอลโลกแต่ก็มีเสถียรภาพในระดับภูมิภาคมากกว่าอินโดนีเซีย ปิยพงศ์กล่าวว่า เราควรมองอินโดนีเซียเป็นบทเรียน ไม่ใช่เรื่องเยาะเย้ยแต่เพื่อให้เรารู้ว่าความหวังอย่างเดียวไม่พอต้องมีแผน ต้องมีความอดทน และต้องมีความเป็นมืออาชีพ เมื่อเวลาผ่านไปไม่กี่วันข่าวลือเรื่องโค้ชใหม่ก็เริ่มแพร่สะพัด สื่อรายงานว่ามีโค้ชยุโรปชื่อดังสามรายเสนอเข้ามารับงานบางคนมีประสบการณ์ในพรีเมียร์ลีก แต่ยังไม่มีการยืนยันใดๆเพราะสมาคมกำลังอยู่ในช่วงสับสน ภายในยังคงมีการประท้วงและแรงกดดันจากแฟนบอลอย่างต่อเนื่องบางกลุ่มถึงขั้นเรียกร้องให้ยุบทีมชาติชุดปัจจุบันแล้วสร้างใหม่ทั้งหมดจากเยาวชน ในอีกมุมหนึ่งนักวิเคราะห์บางรายกลับมองว่าการล้มเหลวครั้งนี้อาจเป็นการเริ่มต้นใหม่ของฟุตบอลอินโดนีเซียเพราะทุกครั้งที่ทีมล้มมันคือโอกาสที่จะลุกขึ้นด้วยความเข้าใจที่ลึกซึ้งกว่าเดิม แตงโมให้สัมภาษณ์ในรายการพิเศษว่าบางครั้งเราต้องล้มให้แรงเพื่อจะได้เรียนรู้ที่จะยืนให้มั่นคงขึ้นฟุตบอลคือชีวิตมันมีแพ้มีชนะแต่สิ่งที่สำคัญคือการไม่ยอมแพ้ คำพูดนี้ได้รับเสียงชื่นชมจากแฟนบอลทั้งในไทยและอินโดนีเซีย แต่เรื่องยังไม่จบเพียงเท่านั้น มีรายงานว่าผู้ตัดสินในเกมช็อกโลกนัดนั้นอาจถูกสอบสวน เนื่องจากมีการร้องเรียนว่าไม่ยุติธรรมในหลายจังหวะ โดยเฉพาะใบแดงที่ถูกมองว่าเกินกว่าเหตุหากผลสอบออกมาว่าผิดจริงอินโดนีเซียอาจยื่นอุทธรณ์ผลการแข่งขัน ซึ่งจะกลายเป็นเรื่องใหญ่ในระดับฟีฟ่าอย่างไรก็ตามจนถึงตอนนี้ยังไม่มีหลักฐานที่ชัดเจน ทำให้แฟนบอลบางส่วนเริ่มหมดศรัทธาในวงการฟุตบอลโลกโดยรวม ค่ำคืนนั้นกรุงจาการ์ตาเงียบราวกับเมืองร้าง ร้านอาหารที่เคยแน่นขนาดมีเพียงไม่กี่คนเดินผ่าน เด็กๆที่เคยเตะบอลในตรอกซอยหยุดเล่นชั่วคราว ผู้คนต่างมองฟ้าด้วยความผิดหวัง แต่ในความมืดมิดนั้นยังมีแสงแห่งความหวังเล็กๆที่ไม่ดับลงบางคนเชื่อว่าฟุตบอลอินโดนีเซียจะกลับมาแข็งแกร่งกว่าเดิม เพราะไม่มีความพ่ายแพ้ใดถาวรหากยังมีหัวใจของคนทั้งชาติอยู่เบื้องหลัง ในวันถัดมาสื่อได้เผยภาพสุดสะเทือนใจของนักเตะอินโดนีเซียคนหนึ่งที่เดินออกจากสนามพร้อมธงชาติพันรอบตัว น้ำตาไหลอาบแก้มภาพนั้นกลายเป็นสัญลักษณ์ของความรักในแผ่นดินเกิดและความฝันที่ยังไม่ดับ มันกลายเป็นภาพประวัติศาสตร์ที่คนทั้งเอเชียแชร์ต่อกันอย่างกว้างขวาง แม้จะเป็นภาพของความพ่ายแพ้แต่กลับสะท้อนถึงหัวใจนักสู้ที่แท้จริง ปิยพงษ์กล่าวในตอนท้ายของรายการว่า ฟุตบอลคือเรื่องของศรัทธาไม่มีใครชนะตลอดไปและไม่มีใครแพ้ตลอดกาลวันที่อินโดนีเซียล้มมันอาจเป็นวันเดียวกับที่พวกเขาเริ่มต้นใหม่อีกครั้ง คำพูดนั้นกลายเป็นแรงบันดาลใจให้แฟนบอลทั่วภูมิภาค และแม้ความเจ็บปวดครั้งนี้จะยังอยู่ในใจอีกนาน แต่มันก็อาจเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญของประวัติศาสตร์ลูกหนังอาเซียน ในที่สุดความป่าเถื่อนในเกมความช็อกในสนาม และความเสียใจของคนทั้งชาติอาจถูกกลืนหายไปตามกาลเวลาแต่เรื่องราวของค่ำคืนแห่งน้ำตา จะยังคงอยู่ในความทรงจำของทุกคนตราบนานเท่านาน อินโดนีเซียอาจตอกรอบแต่หัวใจของแฟนบอลยังไม่ตาย และวันหนึ่งพวกเขาอาจกลับมาบนเวทีโลกอีกครั้งพร้อมเสียงตะโกนจากผู้คนนับล้านว่าเรากลับมาแล้ว